ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับในส่วนของ Apple Event นะครับที่ได้ประกาศในเมลนะครับวันที่ แปด ที่ผ่านมานะครับแจ้งมาว่านะครับวันที่ สิบห้า กันยานี้นะครับก็จะมีการจำหน่ายสินค้าของ Apple อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับครับในส่วนของสินค้านะครับก็จะมี iPad Gen แปด นะครับที่ทุกคนรอคอยมานะครับได้สอบถามทางช่องมานะครับว่าจะออกมาไหมจะออกมาจริงไหมนะครับวันที่ สิบห้า ออกมาแน่นอนนะครับส่วนสเปคนะครับเดี๋ยวรอฟังวันที่ สิบห้า นะครับเพราะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการมานะครับที่ได้รีวิวกันไปนะครับในส่วนของ iPad Air สี่ นะครับที่ได้ประกาศนะครับก็ได้แจ้งออกมานะครับก็ออกมาในช่วงนี้นะครับ iPad Air สี่ ที่ทุกคนรอคอยนะครับว่ามี body นะครับเหมือนกับ iPad Pro หรือเปล่านะครับตอนนี้เราต้องมาดูกันนะครับวันที่ สิบห้า นะครับแล้วก็ในส่วนของ Apple Watch นะครับได้มีการแจ้งมาว่าจะออก Apple Watch Series หก มานะครับที่ผมได้เคยรีวิวไปนะครับก็ลูกเล่นเพิ่มเติมมาจาก Apple Series ห้า นะครับก็เออเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องที่ สี่ ก็เป็นหูฟังนะครับที่ได้พัฒนามานะครับของ Apple นะครับและในส่วนของที่ทุกคนรอคอยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ iPhone สิบสอง นะครับก็แจ้งมาว่ายังไม่ออกนะครับจะเป็นช่วงเดือนตุลานะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าในงานจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะครับครับในส่วนที่อยากจะแจ้งอีกอันนึงนะครับก็คือว่าตอนนี้นะครับมีข่าวดีก็คือว่าใครที่รอรุ่นเก่านะอย่างเช่น iPad Pro นะครับตัว สองพันสิบแปด นะครับก็มีการลดราคานะครับแล้วก็ในส่วนของ Apple Watch Series ห้า ก็มีการบางรายนะครับหยุดขายนะนะหยุดขายไปนะครับอาจจะมีการลดราคานะครับเอามาลดราคาหรือว่าอ่าซีรีส์หกมาแทนจำหน่ายเลยนะครับเหมือนเดิมที่เคยอ่า Apple ที่เคยประกาศไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำนะฮะในส่วนของอ่าส่วนไหนที่ลดราคาบ้างนะครับหรือส่วนไหนที่นะฮะได้ตัดออกจากรายในการวางขายของ Apple นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ